สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกันย์ มาดูกันซิว่าดวงของท่านช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยชาวราศีกันย์ ขอให้ไพ่ชี้แนะแนวทางพลังบวกให้กับชาวราศีกันย์ด้วยนะคะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีกันย์คือ เด็กถือเหรียญ ช่วงนี้ตัวตนของคุณเริ่มมีทรัพย์สิน เริ่มมีเงินเก็บ หรือเริ่มอยากจะมีเงินเก็บ อยากจะซื้อทรัพย์สินเป็นของตัวเอง หรือท่านเริ่มต้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ หกไม้เท้า เป็นลักษณะของบุคคลที่กำลังอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ที่เขาได้ทำมาแต่อดีต คือปัจจุบันเนี้ยเขากำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ที่เขาทำมาจากอดีต หรือบางท่านอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นั่นน่ะคือบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ สิ่งที่คุณคาดหวัง อ้าว ราศีกันนี่คาดหวังพอๆกับราศีสิงห์เลยเนาะ หนึ่งเหรียญ การได้มีโชคลาภลอย ได้รับมรดก หรือแม้กระทั่งได้รับเงินตกเบิก เงินคืนภาษี หรือการกู้ยืมเงินเครดิต ธนาคาร คาดหวัง อดีตที่ผ่านมานานมากแล้ว เด็กดาบ คุณมีเรื่องค้างคาใจที่อยากจะเคลียร์ หรือคุณรอคอยข่าวสารอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้จัดการกับชีวิตของคุณว่ามันจะไปยังไงต่อ คือข่าวสารสำคัญเนี่ยมันสำคัญกับชีวิตคุณอะว่าคุณจะเดินไปทางทิศทางไหนต่อ ทิศทางลมอะจะไปทางไหน หรือตัวท่านอาจจะเป็นคนดื้อ นะอดีตที่ผ่านมานานมากแล้วเนี่ย ชาวราศีกันย์อาจจะเป็นคนดื้อ ใครบอกอะไรก็ไม่ฟัง <coughs> อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานสามดาบ คุณรู้สึกเหมือนตัวเองถูกหลอกลวง หักหลัง หรือมีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาในชีวิต หรือคุณมีความเสียอกเสียใจ น้อยอกน้อยใจ เรื่องอะไรก็ตามแต่แหละ หรือบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจหรือเปล่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ The Emperor คุณจะมีความมั่นคง ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี คุณอาจจะมีโอกาสได้ติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ หรือบางท่านอาจจะมีความคิดที่อยากจะเรียนต่อศึกษาต่อ หรือมีเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะที่คุณจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยว สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขคือสามถ้วย <coughs> บางท่านอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือไม่ หรืออยากจะมีการเฉลิมฉลองเล็กๆน้อยๆ หรือบางท่านอาจจะมีปัญหารักสามเศร้า ไพ่คำแนะนำสี่เหรียญ ไพ่แนะนำคุณว่า อย่ายึดติด อย่าเป็นคนขี้เหนียว ให้รู้จัก การเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง ให้รู้จักออมเงินบ้าง สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจคือสองถ้วย ความสามัคคี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ระหว่างคนสองคนหรือคู่ค้า หุ้นส่วนใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก อยากแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนรักให้มากกว่านี้ แต่ไพ่ใบสรุปของคุณชาวราศีกันย์ห้าเหรียญ คุณ อาจมีปัญหาเรื่องการเงิน หรือ ขาดการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่ง คนที่คุณรักอาจจะเดิน หันหลังให้คุณ เพราะการกระทำของตัวคุณเอง หรือแม้แต่ ตัวคุณเองอะ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่สามารถพึ่งคนอื่นได้ นอกจากตัวคุณเอง นั่นคือไพ่ใบสรุปของชาวราศีกันย์ โอเคค่ะ แม่หมอขอจบคำทำนายแค่นี้นะคะ ถ้าดวงนี้ใช่ของคุณ ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายชาวราศีกันย์ สั้นๆแค่นี้เนาะ